อ่ะสวัสดีครับนะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Marvel-X Channel นะคะวันนี้ฟุกก็จะพามาทำเมนูบาร์บีคิวนะครับมีทั้งเนื้อหมูแล้วก็เนื้อไก่เลยนะคะบอกเลยว่าเมนูนี้ทำง่ายนะคะก็ใช้เวลาไม่มากด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างวันนี้นะคะเราก็จะใช้หมูสันในนะครับอันนี้ก็คือเราทำการตัดขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะฮะหลังจากนั้นเราจะมาตัดเป็นนะคะเป็นแผ่นนะครับบางๆประมาณ สองถึงสาม มิลนะครับเพื่อความสวยงามเนาะแล้วก็จะได้สุกง่ายด้วยนะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำหมักกันนะฮะเอาไว้ใช้หมักหมูแล้วก็ไก่นะครับอ่านะครับเริ่มด้วยนี่นะครับซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ซอสมะเขือเทศนะครับ ซอสพริกนะครับ และสุดท้ายนะครับพริกไทยนะครับ หลังจากนั้นเราก็คนนะฮะให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ ต่อไปนะครับเราก็เอาเนื้อหมูนะครับลงมาได้เลยนะครับเนื้อหมูนะฮะเราก็แค่ คลุกเฉยๆนะฮะไม่ต้องบีบไม่ต้องขยำนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวตัวเนื้อหมูจะขาดนะครับผมนะฮะแล้วก็ทำการนะครับ ขยับขยับเขานิดนึงนะฮะให้ไม่ติดกันเนาะเสร็จแล้วเราก็นะครับใส่ตัวสับปะรดปั่นนะฮะลงไปนิดนึงเพื่อให้ตัวเนื้อหมูนะครับนุ่มเร็วยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะประมาณสักสองช้อนหน่อยๆแล้วก็คลุกเลยครับผมนะครับแล้วก็ส่วนตัวเนื้อไก่นะฮะเราก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับผมอ่านะครับหลังจากที่เราหมักนะฮะด้วยเครื่องปรุงต่างๆเสร็จแล้วเราก็เอาไปหมักไว้ในตู้เย็นต่ออีกสามสิบนาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมนะฮะตัวน้ำซอสกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำสับปะรดกันนะครับโดยที่น้ำสับปะรดที่เราจะทำการปั่นละเอียดเนี่ยเราจะใช้ทั้งเอาไปทั้งหมักเนื้อหมูหมักเนื้อไก่นะครับแล้วก็เอามาทำตัวน้ำซอสด้วยนะครับเราก็เริ่มจากนะฮะเอาตัวสับปะรดนะครับใส่ลงไปเลยนะฮะ วันนี้เราใช้เครื่องปั่นนะฮะเป็นรุ่นอ่า Marvel-X รุ่นพรีเมียมนะครับรุ่นนี้นะเป็นรุ่นใหม่มอเตอร์แรงมากๆเลยนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม pause นะครับ อ่าอันนี้เราจะไม่ได้เอาละเอียดมากนะครับเราก็ยังมันจะยังมีเนื้ออยู่นะเพราะว่าเราไม่ได้ปั่นแบบละเอียดนานเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำจิ้มกันนะคะหรือว่าน้ำซอสของเรากันนะครับผมอ่ะเริ่มต้นนะครับใส่น้ำตาลลงไปได้เลยนะครับ อันนี้เราจะยังไม่ได้เปิดไฟนะครับผม พริกไทยนะครับ ผงปาปริก้า นะฮะอ่ะอันนี้เป็นซอสมะเขือเทศนะครับ ซอสพริกนะครับ และสุดท้ายนะครับเป็นน้ำ สับปะรดปั่นนะครับผมอันนี้เราก็จะใช้ประมาณสามช้อนนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะฮะเราก็เปิดไฟนะฮะได้เลยเนาะตอนนี้เราจะใช้ประมาณไฟกลางนะครับผม เสร็จแล้วเราก็คนนะครับให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันได้เลยนะ เราก็คนให้ทุกอย่างนะครับละลายเข้ากันให้หมดเลยนะแล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าตัวน้ำซอสเนี่ยจะมีความข้นเหนียวนะครับแล้วก็มีความแบบเดือดขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ อ่านะครับเห็นไหมพอเริ่มมีความเดือดเราก็คนนะครับ จนกว่าเนื้อจะแบบเนียนแล้วก็นะฮะมีความเหนียวนะครับ หลังจากที่ตัวน้ำอันนี้นะคะตัวน้ำซอสเดือดแล้วเราก็ปิดแก๊สนะครับแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นนะครับเราก็ใช้น้ำน้ำซอสตัวนี้นะฮะทาเวลาเราจะไปปิ้งนะครับหรือว่าเอาไปอบนะครับสำหรับตัวบาร์บีคิวเนาะอ่านะครับต่อไปเราจะมาเตรียมผักนะฮะแล้วก็ผลไม้ต่างๆเนาะที่เราจะมาใช้เสียบไม้กันนะฮะก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นมะเขือเทศราชินีนะครับเราก็จิ้มลงไปนะฮะได้ทั้งลูกเลยนะฮะแล้วก็จะมีตัวสับปะรดนะครับผมเราก็ทำการหั่นนะฮะให้มีขนาดชิ้นประมาณนี้ นะครับผม นะครับส่วนตัวพริกหยวกนะฮะก็หลายๆคนอาจจะใช้พริกหยวกนะฮะแต่ว่าเราจะใช้พริกหนุ่มแทนเพราะว่าพริกหนุ่มมันจะมีความเผ็ดมากกว่านะฮะมันก็จะมีความแซ่บมากกว่าเนาะหรือใครอยากได้พริกหยวกก็ใช้พริกหยวกได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตัดเอาตัวก้านมันออกนะครับผม ก็กะนะฮะเป็นชิ้นแบบ พอดีคำประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ประมาณนี้เนาะ หรือใครอยากได้ชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่ประมาณนี้ อ่านะครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวผักที่เราเตรียมกันไว้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มนะฮะเสียบไม้กันเลยนะครับผมวิธีการเสียบก็ง่ายมากๆไปดูกันครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูบาร์บีคิววันนี้นะคะ เพื่อนๆใครกำลังมีงานปาร์ตี้นะคะ บอกเลยนะว่าสูตรนี้อร่อยมากเด็ดมากนะคะ หรือใครอยากเอาไปทำขายก็เอาไปทำได้เลยนะเพิ่งบอกเลยนะกำไรเยอะมากนะคะ ใครชอบสูตรดีๆแบบนี้นะคะ หรือคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้นะคะ วันนี้พึ่งขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ